แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ขอแสดงมุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง ห้าสิบสอง ท่าน
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุข
ผู้บริหารการศึกษา หนึ่ง ท่าน ได้แก่ ดอกเตอร์ลัดดา ท่าพริก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี แปด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน ผู้บริหารสถานศึกษา
ปฏิบัติหน้าที่ประธานศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาลุ่มแม่น้ำตราด
นายคราวุธ หงส์วิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สิบเอ็ด เดือน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ห้า ท่าน ได้แก่ นายนพดล แสงทองเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดท่าพริก บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี เจ็ด เดือน สิบสาม วัน นางสุนารี ช้างงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแหลมกลัด บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี แปด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน นายนิคม เสงี่ยมสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป้องกันตนเองด่านชุมพล บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี ยี่สิบสี่ วัน นายสมชาย ศรีสวน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองจาก บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี เก้า เดือน สิบสี่ วัน นางจันตรี ลิ้มสุขสันต์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเกาะช้าง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี แปด เดือน สิบสี่ วัน
บุคลากรทางการศึกษาหนึ่งท่าน ได้แก่ นางสุนี สัมมา นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี สี่ เดือน สิบห้า วัน ครูผู้สอน สี่สิบสอง ท่าน ได้แก่ นางชาลินี สงวนหงส์ ครูโรงเรียนอนุบาลตราด บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี แปด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน นางสุพิชยา แท่นยั้ง ครูโรงเรียนอนุบาลตราด บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี ห้า เดือน นางพรเพ็ญ เรืองขจิต ครูโรงเรียนอนุบาลตราด บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี สี่ เดือน สิบห้า วัน นายสมบัติวิสุทธิแพทย์ ครูโรงเรียนอนุบาลตราด บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สิบสาม วัน นางวรรณา วรรณราศี ครูโรงเรียนอนุบาลตราด บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน สิบสี่ วัน นางลักษณา ภานาถ ครูโรงเรียนวัดหนองคันทรง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี ยี่สิบสี่ วัน นางวิมลรัตน์ เอกปิยกุล ครูโรงเรียนวัดหนองคันทรง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือน สิบห้า วัน นางพิชชาภา นินมุก ครูโรงเรียนวัดห้วงน้ำขาว บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี ห้า เดือน นางสาวประทุมมาศทองโชติ ครูโรงเรียนบ้านแหลมพร้าว บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี สิบสอง วัน นางมยุรีทองดี ครูโรงเรียนวัดวรุณดิษฐาราม บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี แปด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน นายนฤทธิ์ กันนรงค์ ครูโรงเรียนบ้านไร่ป่า บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สิบเอ็ด เดือน นางพิมพันธ์เมืองพุทธา ครูโรงเรียนบ้านไร่ป่า บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สาม เดือน สิบสาม วัน นางดรุณีวรรณา ครูโรงเรียนวัดตะกาง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สี่ เดือน นางมัลลิกา บุญศรีกุล ครูโรงเรียนบ้านคลองประทุน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี หนึ่ง เดือน แปด วัน นางสลักจิต สาธลาลัย ครูโรงเรียนวัดบุปผาราม บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี สิบ เดือน สิบสาม วัน นางสมศรี โกศลสุนทร ครูโรงเรียนบ้านท่าประดู่ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน นางวรรณาประมวล ครูโรงเรียนวัดท่าโสม บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยยี่สิบสาม รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน สิบ วัน นางสมควรสุนทร ครูโรงเรียนวัดตาพลาย บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี แปด เดือน ยี่สิบแปด วัน นางเบญจวรรณปานทัพ ครูโรงเรียนบ้านสะใหญ่ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี หนึ่ง เดือน สิบเก้า วัน นางสาวปรานอมเจริญกัน ครูโรงเรียนบ้านปะอา บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี แปด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน นายสุพิษเมืองแก้ว ครูโรงเรียนบ้านหนองบอน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สาม เดือน นางสาวรัตนาพรธนาธิพันธ์ ครูโรงเรียนบ้านหนองบอน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี สี่ เดือน ยี่สิบแปด วัน นางสำเนาอานามวงศ์ ครูโรงเรียนชุมชนวัดบางกระดาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี หนึ่ง เดือน สิบห้า วัน นางสุวรรณานาคพันธ์ ครูโรงเรียนวัดสลักเพชร บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี สิบ เดือน สิบเอ็ด วัน นางยุพินชินทัศน์ ครูโรงเรียนวัดหนองเสม็ด บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบสี่ วัน นางนงลักษณ์จันปุ่ม ครูโรงเรียนบ้านโพรงตะเข้ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี แปด วัน นางสกุณาวรวิทยาธร ครูโรงเรียนอนุบาลชุมชนวัดหนองบัว บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สี่ เดือน นางภักจิราคงอุดม ครูโรงเรียนบ้านดงกลาง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบสาม รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน สิบ วัน นางพรทิพย์แพทย์พิทักษ์ ครูโรงเรียนวัดไซทอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี แปด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน นางพัชราทัศวิน ครูโรงเรียนวัดแหลมหิน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี แปด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน นางสาวศรีจันทร์อาจนรงค์ ครูโรงเรียนวัดแหลมหิน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี ยี่สิบสี่ วัน นางจิราพรโพสลัก ครูโรงเรียนบ้านโพรงตะเข้ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รวมอายุราชการ ยี่สิบสอง ปี สิบเอ็ด เดือน สิบเก้า วัน นางรองรัตน์ รองในเมือง ครูโรงเรียนวัดวัง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี แปด เดือน ยี่สิบแปด วัน นางสาวลูกจันทร์ภูมิมาโนช ครูโรงเรียนเพียงหลวงหก บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี หนึ่ง เดือน สิบห้า วัน นางลัดดาจันทสาร ครูโรงเรียนบ้านสะใหญ่ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน นางอารี สาธราลัย ครูโรงเรียนบ้านคลองมะขาม บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รวมอายุราชการ สี่สิบสอง ปี สี่ เดือน เก้า วัน นางสาวปรีดาถนอมวงศ์ ครูโรงเรียนอนุบาลวัดน้ำเชี่ยว บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก รวมอายุราชการ ยี่สิบแปด ปี ยี่สิบ วัน นางชลอผากำเนิด ครูโรงเรียนบ้านบางเบ้า บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน สิบแปด วัน นางจินตนากฤษณานุวัฒน์ ครูโรงเรียนวัดไซทอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รวมอายุราชการ สามสิบเอ็ด ปี หนึ่ง เดือน สิบเจ็ด วัน นายพิลาภอรุณมาศ ครูโรงเรียนวัดไซทอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สาม เดือน สิบสอง วัน นายวิเชียรภูมิมาโนช ครูโรงเรียนวัดบางปิดล่าง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน ลูกจ้างประจำสองท่านได้แก่ นายสุทินสุขสวัสดิ์ ช่างไฟฟ้า ลูกจ้างประจำโรงเรียนบ้านคลองมะขาม บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สอง เดือน สิบแปด วัน นายวิวัฒน์คองเลิก ช่างไฟฟ้า ลูกจ้างประจำโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี สิบ เดือน สิบเอ็ด วัน ดอกกล้วยไม้งดงามยามผลิช่อ สายรุ้งก่อเกิดงานการศึกษา แสงแห่งรักรวมแสงแห่งศรัทธา ส่องนำพาศิษย์ไปในทางดี แม้หนทางการศึกษาจะเหนื่อยยาก จะลำบากเพียงใดไม่หน่ายหนี ความเป็นครูเสริมแรงแห่งชีวี เพราะศิษย์นี้คือแรงแห่งกายใจ สุดเส้นทางรุ้งงามในยามนี้ หกสิบปีถึงเวลาฟ้าผ่องใส การเกษียณเกษมสุขทุกสิ่งไป ถึงเวลาที่จะได้พักกายา ก้มกราบครูยุวดีที่เคารพ ศิษย์ขอนบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศา คุ้มครองครูให้ปลอดภัยในชีวา ไร้โรคาไร้ทุกข์สุขสบาย จะขอจดขอจำคำครูสอน เสมือนพรอันประเสริฐเลิศเหลือหลาย เป็นแนวทางนำตนพ้นอบาย พร้อมใจกายน้อมมาบูชาครู
เรากับเธอนั้นไม่เคยจาก
ไปไหน ยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน